สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงทฤษฎีบทพีทาโกรัสค่ะ โดยทฤษฎีบทพีทาโกรัสเนี่ยกล่าวว่าสำหรับรูปสามเหลี่ยมมุมฉากใดๆกำลังสองของความยาวด้านตรงข้ามมุมฉากเท่ากับผลบวกของกำลังสองของความยาวด้านประกอบมุมฉากค่ะ โดยวิธีการพิสูจน์ของเราเนี่ยเราจะมีรูปสามเหลี่ยมมุมฉากก่อนมาหนึ่งรูปนะคะ จากนั้นเราก็จะหมุนรูปสามเหลี่ยมมุมฉากค่ะ แล้วนำรูปสามเหลี่ยมมุมฉากที่เราหมุนได้เนี่ยมาประกอบกันเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ก็คืออันนี้คือเราหมุนไปเลย 90 องศาก็จะได้เป็นรูปนี้ออกมา แล้วก็เราก็หมุนต่อไปค่ะ ก็จะได้เป็นรูปนี้ แล้วก็หมุนต่อก็จะได้เป็นรูปนี้ ซึ่งทั้ง 4 รูปที่เราได้มาเนี่ย เมื่อประกอบกันแล้วก็จะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสค่ะ โดยสี่เหลี่ยมที่เราประกอบมาได้ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ค่ะ เราจะเห็นว่าได้เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสรูปใหญ่ที่มีความยาวด้านเท่ากับ A บวกกับ B ค่ะ ทีนี้เราก็มาดูว่าในรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสใหญ่ของเราเนี่ยมีการหาพื้นที่ได้ยังไงบ้าง ก็เรามาดูจากพื้นที่ใหญ่เลย ก็คือพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสของ MNOP เราจะหาได้จากว่าความยาวด้านคูณความยาวด้านใช่ไหมคะ ซึ่งความยาวด้านเราคือ A บวก B แปลว่าพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสของเราเนี่ยก็คือ A บวก B ทั้งหมดยกกำลังสองนั่นเองค่ะ ต่อไปเราจะมีพื้นที่ที่แรงเงา พื้นที่ที่แรงเงาตรงนี้ก็คือรูปสามเหลี่ยมมุมฉากที่เราหมุนมาตอนแรก ก็การหาสูตรการหาพื้นที่สามเหลี่ยม สูตรการหาพื้นที่สามเหลี่ยมมุมฉากถูกแล้วค่ะ ก็คือเศษ1ส่วน2คูณความยาวฐานคูณสูง ซึ่งเราจะมองให้ A เนี่ยเป็นความยาวฐานค่ะ แล้วก็ B เนี่ยเป็นสูง โดยในรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสของเราเนี่ยมีรูปสามเหลี่ยมทั้งหมด 4 รูปนั่นเองค่ะ ก็แปลว่าเราต้องเอาพื้นที่ที่เราหาได้เนี่ยคูณ 4 เข้าไป ก็คือพื้นที่แรงเงา เราจะใช้เป็นพื้นที่แรงเงานะคะ จะเท่ากับ 4 คูณอยู่กับพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากค่ะ ก็คือเศษ1ส่วน2คูณ A คูณ B แล้วก็เราได้แล้ว เราได้พื้นที่สามเหลี่ยมรูปใหญ่แหละสี่เหลี่ยมรูปใหญ่ แล้วก็ได้พื้นที่สามเหลี่ยมย่อยๆๆๆแหละ ทีนี้เราก็จะมีพื้นที่อีกอันนึงก็คือพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสด้านในที่มันจะมีความยาวด้านเป็น C แปลว่าพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัส WXYZ ของเราก็จะเท่ากับ C กำลังสองนั่นเองค่ะ ก็คือพื้นที่ สี่เหลี่ยมจัตุรัส ของ W X Y Z จะเท่ากับ c กำลังสองค่ะ พอเรารู้แล้วเราก็จะมาเริ่มการพิสูจน์ทฤษฎีบทพีทาโกรัสกันเลยค่ะ ก็คือเราก็จะได้ว่า จากรูปจะได้ว่าพื้นที่ ด้านในเนี่ยพื้นที่ W x y z ของเราจะเท่ากับพื้นที่ใหญ่ ลบด้วยพื้นที่ที่เราแรงเงา ซึ่งเราหาไว้แล้วว่าแต่ละอย่างของเราเนี่ย จะ คำนวณออกมายังไง แล้วก็นำค่าที่เราได้ตรงนี้นะมาแทนเข้าไปได้เลยค่ะ ก็จะได้เป็น c กำลังสองเท่ากับ a บวก b ทั้งหมดยกกำลังสองลบอยู่กับ 4 คูณอยู่กับเศษ1ส่วน2คูณ a คูณ b ทีนี้เราก็คิดต่อก็จะได้เป็น c กำลังสองเท่ากับ อันนี้กำลังสองสมบูรณ์ก็กระจายออกมาก็จะได้เป็น a กำลังสองบวก 2ab บวก b กำลังสองลบอยู่กับอันนี้ 2 1 2 2 2 4 ตัดกันได้ก็จะเหลือเป็นลบด้วย 2ab ซึ่ง บวก 2ab กับลบ 2ab ทำกันก็จะเหลือ 0 ก็แปลว่าเราก็จะเหลือเป็น c กำลังสองจะเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสองนั่นเองค่ะ ต่อไปเราก็จะมาพิสูจน์ทฤษฎีบทกลับของพีทาโกรัสกัน ก็คือทฤษฎีบทกลับก็คือสำหรับรูปสามเหลี่ยมใดๆ ถ้ากำลังสองของความยาวด้านด้านหนึ่งของรูปสามเหลี่ยมรูปหนึ่ง เท่ากับผลบวกของกำลังสองของความยาวด้านอีกสองด้านของรูปสามเหลี่ยมนั้น แล้วรูปสามเหลี่ยมนั้นจะเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากค่ะ โดยวิธีการพิสูจน์เนี่ยเราก็จะ มีให้เป็นรูปสามเหลี่ยม ABCD เนี่ยของเราเนี่ยเป็นรูปสามเหลี่ยมใดๆ ซึ่งมีด้าน AB กำลังสองจะเท่ากับ BC กำลังสองบวก AC กำลังสองนั่นเองค่ะ ก็คือตอนนี้เราอ่ะยังไม่รู้ว่ารูปสามเหลี่ยม ABC ของเราอ่ะเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากไหม เราเลยจะพิสูจน์โดยการที่เราจะสร้างรูปสามเหลี่ยมขึ้นมาอีกรูปหนึ่งก็คือเราให้เป็นรูปสามเหลี่ยม DEF ก็คือให้ EF เนี่ยเท่ากับ BC ค่ะ แล้วก็ให้ DF เท่ากับ AC ก็คือตรงนี้ แล้วก็เราให้ DF ของเราอะตั้งฉากกับ EF จากนั้นก็จากรูปเราก็จะได้ว่า ความยาว EF ตรงนี้กำลังสองก็จะเท่ากับความยาว BC ตรงนี้กำลังสองเหมือนกัน แล้วก็ DF ก็คือตรงนี้กำลังสองก็จะเท่ากับความยาวของ AC ทั้งหมดยกกำลังสองเหมือนกัน ซึ่งเราจะให้เป็นสมการที่ 1 กับให้เป็นสมการที่ 2 แล้วเราก็เอาทั้งสองเนี่ยมาบวกกันค่ะ เราก็จะได้เป็น EF กำลังสองบวกอยู่กับ DF กำลังสองเท่ากับ BC กำลังสองบวกอยู่กับ AC กำลังสองค่ะ แต่ว่าเนื่องจากว่า BC กำลังสองบวก AC กำลังสองของเราเนี่ยเท่ากับ AB กำลังสองก็คือจากที่เราได้กำหนดไว้ตอนแรก แล้วก็ EF กำลังสองบวกกับ DF กำลังสองจะเท่ากับ DE กำลังสองก็คือมาจากทฤษฎีบทพีทาโกรัส เพราะว่ารูปสามเหลี่ยมที่เราให้มาเนี่ยมันตั้งฉากกัน แล้วมันก็ พอมันตั้งฉากกันแปลว่ามันเป็นมุมฉากกันค่ะ ก็จะได้ส่งผลให้ AB กำลังสองเนี่ยจะเท่ากับ DE กำลังสองด้วย แปลว่า AB ก็จะเท่ากับ DE ด้วยค่ะ ดังนั้นเราก็สรุปได้ว่าสามเหลี่ยม ABC เนี่ยเป็นสามเหลี่ยมที่มี เท่ากันทุกประการของกับสามเหลี่ยม DEF เพราะฉะนั้นมุม ABC ไม่ใช่แหละมุมมันต้องเป็นมุม ACB ใช่ไหม ใช่ มันต้องเป็นมุมนี้ค่ะ มุมนี้ จะต้องเท่ากับมุมนี้ ก็ต้องสรุปเป็น ACB จะเท่ากับ DFE ค่ะ ลบอันนี้ผิดนะคะ จากนั้นเราก็จะได้เป็น ก็คือพอมันเท่ากันแล้ว DF ของเราตั้งฉากกับ EF ทำให้มุม DFE ของเราจะเท่ากับ 90 องศา จึงสรุปได้ว่ามุม ACB ของเราก็จะเท่ากับ 90 องศาด้วย เพราะฉะนั้น ทำให้เรารู้ว่าสามเหลี่ยม ABC ของเราก็เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากเช่นกันค่ะ